มันเหลืออยู่ในดูซองกันเลย
ครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องช่างชาติรถซิ่งนะครับวันนี้
กูใครไป
วันนี้มาส่งปากนะครับ
นี่เองหาพอดีนะ
บ้านยังนอกครับ
ทางเทเลอร์มันน่ะ
เป็นเมธี
เทเลอร์มาก
บ้านแก่นเมธี
บ้านแกนเมธีนะครับ อำเภอศรีขอรภูมิครับจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ วันนี้มาส่งปากงานดิบนะครับ
เอามาสองก่อนครับสองเลย
งานดิบ มาเป็นปากขยายนะครับ
หาหกปี เรื่องร้อยไรปี
ขยายสองข้างใส่เกลียวดันนะครับ ปูเลสนะครับ
เรียบร้อย
ก็ มีเหล็กฉากด้วยครับ ก็สองคันครับวันนี้มานี่ครับ
มุนได้ปะ
ก็ส่งแบบนี้ครับ อันนี้ลูกดาวก็ต่อเลยครับ
สัญญาณอย่างเดียว
ต่อปากเสร็จก็
หาเงินเงินกี่
มี
หาหนอกขู่ไหม
สแตนเลสนะครับ มีเกลียวดันครับ เดี๋ยวหมุนเกลียวดันให้ดูครับ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่อะไรให้เลยครับ ก็มางานดิบแค่นี้ครับ เซตนี้ราคา ฮะ ราคาจากบาทนี่ สามหมื่นหนึ่งพัน ครับสามหมื่นหนึ่งพันครับชุดชุดนี้ครับ
อันนี้เอาได้แม่นสองคันเลย
หรือคันเดียวเลยครับ คันเดียวละคันฝุ่นกับราคาเท่ากันละเห็นคือกัน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นปูพื้นเลสนะครับ นี่ครับเหล็กชาร์กตัวนี้ก็เบิกศูนย์นะครับ
การเบิก
มันจะได้เป๊ะนะครับ
โอ้ศูนย์ได้
นี่ครับ นี่ครับ
สามสองศูนย์ศูนย์สามสองศูนย์ศูนย์ห้าหก จุดหนึ่งห้าห้า
นี่ครับก็ต่อต่อตรงนี้นะครับ ต่อที่เดียวนะครับ ไม่ได้ต่อสองที่นะครับ ก็คือตัดออกแล้วก็ต่อตรงที่เดียวนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต่อที่เดียวนะครับ <coughs> แต่ขยับช่องคอนะครับ ขยับช่องคอ รูน็อตขันคอครับ ใช้รูเดิมนะครับ ใช้ของเดิมหมดเลยครับ
ของแม่นกองอันจากบาทสองร้อย
สองร้อยเดียวไปได้
ใส่กัน
งานในสัตว์นิดหน่อยเขาให้เขายิงกันยังประกัน
นี่ครับ อันนี้ก็ต่อครับ ต่อ
ใบมันนี่ต้องไปใส่ของ
ต่อกลางเลยครับ นี่ครับ
ผมแนะนำไปซื้อของพันเบิดพันแปด
ข้างล่างเนี่ย
ของเราของ
อืมแต่ใส่หัวจรวดของ
ของเก่า
ของเก่าหาไม่ได้นะของเราสั่ง
นี่ครับ
เราไม่มีคือว่ามันขาย
ตรงนี้ก็
ที่สี่
ตรงนี้ ก็เชื่อมหมดเลยครับ เชื่อมเต็มเลยครับ
มีใบมีมาพร้อมเลย
นี่ครับ ตัวนี้ใส่เป็น เหล็ก เอ่อ เอ พี ไอ นะครับเนี่ย
ตั้ง
เอ พี ไอ นิ้วครึ่งนะครับนี่ครับ
แรงผมแรงเขาอยู่แบบ
หนึ่งทับหนึ่งทับสองครับนี่ ก็เป็น เอ พี ไอ นิ้วนิ้วครึ่งครับ มันจะใหญ่กว่าเดิมๆศูนย์นิดนึงครับ นี่ครับ ดูรู้ไหมครับเนี่ย
เรามันเบิกศูนย์หมดครับ
อยู่ที่นี่เอามาใส่ไว้ตรงนี้ผม
ว่า ว่าไอ้ไอ้ตู้ไหม
นี่ครับ
เอาตู้ไหมครับ
เราคือไม่เคยซื้อมาก่อน
ก็มาประมาณนี้ครับ ส่วนทางด้านนี้อีกคันหนึ่งครับเนี่ย ก็ ส่วนที่เหลือลูกค้าต่อยอดเองครับ ส่วนที่ลูกค้าพอทำได้ลูกค้าก็จะต่อยอดเองครับ เอาเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้อง ประกอบแล้วต้องหมุนลื่นๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็ต่อก็ต่อเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ต่อตรงนี้ครับ เหมือนกันครับ อืม
มันเปิดไปเลยครับ ก็ได้ครับ เนี่ยมันเปิดจากเก่าจากเก่งหาที่หกสี่หกครับ
อืม
ฟังที่ออก ฟังความพูดออกที่หลังเพื่อนคือเรียกว่ามัน อ๋อมันมันมันหลาย
นี่ครับ เอาไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้ ก็ สำหรับใครที่สนใจแบบนี้ก็ทักติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสาม นะครับ สามสองแปด นะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ นะครับ อยากได้แบบไหนจัดให้ได้ครับ โทรมาคุยก่อนก็ได้ครับ อยากได้แบบไหนครับ ได้ทุกรูปแบบครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ